เคนเอสต้องงานหน่อย
แต่ผู้ชายอย่างมึงอ่ะ อย่าหา
ให้น้องเนาะเพราะว่าน้องให้พื้นที่เราเยอะมากแล้วขอบคุณ
คือ ก็อาจจะต้องถอยกลับมาค่ะคืออย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างหนูกับพี่อะค่ะคือเราไม่ได้รู้สึกเหมือน คู่รัก เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกันณตรงนั้นอะมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วเราก็บอกเขาไปอย่างนี้ตรงๆ ด้วยค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเลิกอ่ะเขาไม่อยากเป็นพี่น้องอ่ะเขาอยากเป็นคนรัก
ใช่ คือต้องบอกว่าคู่ของหนูอะค่ะมันจริงๆมันมีปัญหากันแบบ มันมีปัญหาที่ ใหญ่แล้วก็หนักในช่วงแบบ5 ปีที่ผ่านมาในระหว่างที่คบกันแต่แค่เลือกที่จะไม่ได้พูดเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในบ้านเราก็อยากที่จะเก็บไว้ แต่มันยาวมาจนถึงตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเป็นอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆมันก็ไม่ดีไม่ดีต่อตัวเราเองด้วยแล้วก็ไม่ดีต่อตัวพี่เขาด้วยเราก็เลยเลือกเหมือนที่จะคุยกับเขาตรงๆก็คือก่อนหน้านั้นนะคะ
คือ3 ปีที่ผ่านมาก็คือมีปัญหากันเล็กน้อยบ้าง 5 ปี
5 ปีค่ะใช่
ก็คือพยายามปรับตัวกันไหมสำหรับพวก
ใช่ค่ะ พยายามปรับตัวพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมครับในสิ่งที่เราบอกหรือเราขอหรือเราพวกเรามีข้อตกลงกันไหมสำหรับคู่เรา
คือไม่ได้ตกลงกันแบบว่า1 2 3 4 5แต่มันผิดที่ คู่ของหนูอ่ะคือเป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกันเป็นคู่ที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์จนวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบเนี้ยทำไมความสัมพันธ์เราเป็นอย่างนี้เราทำไมมันไม่ดีทำไมมันยิ่งแย่ลงมันไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจนเราก็ต้องกลับมาคิดว่าแบบเราควรจะแก้ไขยังไงดีค่ะ
เรื่องเวลามันเกี่ยวข้องด้วยไหมครับเพราะว่าตัวเคนเองบอกว่าไม่ได้ใส่ใจตัวเองแล้วเวลามันเกี่ยวด้วยไหมครับที่เราห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่ห่างกันหมายถึงว่าตอนที่พี่เขาไปอยู่
ไปเรียน
คือ ก็ไม่เกี่ยวนะคะแต่หนูแค่มองตรงจุดที่ว่าคือด้วยเราอายุเยอะทั้งคู่แล้วถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นหรือ มันคบกันแล้วมันไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นอ่ะเราก็ต้องหันมามองไหมว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเราคบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็กลายเป็นเหมือนจะเสียเวลาทั้งคู่ด้วยค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกตรงๆว่าเขา เดินหน้าง้อเรา100%
เราให้โอกาส
อ๋อ
เราจะให้โอกาสเขา
คือหนูก็ไม่ได้ปิดนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างที่บอกถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้รู้สึก เหมือนคนรักกันอ่ะมันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละของแบบนี้แต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะพัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวเอสก็เปิด
คือเราเปิด โอกาสให้เขาและเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยถูกไหม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะหนูรู้สึกว่า เรามันไม่รู้ มันก็คือเราไม่ได้ปิดเขาแต่เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองด้วยอะค่ะ
และการกลับมาครั้งนี้ในการเปิดโอกาสให้เขามันต้องมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับ
ไม่ได้ตกลงเลยค่ะ
หมายถึงว่าต้องมีข้อเราต้องยื่นข้อเสนออะไรให้พี่เขาไหมครับเพราะว่าพี่เขากำลังจะเดินหน้าง้อจีบเราใหม่
เราแค่บอกในจุดที่เรารู้สึกว่าเราเห็นปัญหา ของตัวเราด้วยแล้วเขาเห็นปัญหาของตัวเราด้วยเราบอกในจุดที่ไม่โอเคของกันและกันทั้งคู่บอกไปแบบตรงๆเรียบร้อยเคลียร์แล้วอยู่ที่ว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้ค่ะ
อ่ะอย่างถ้าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองแสดงว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเรา
หนูไม่ปิดค่ะหนูไม่ปิด
แล้วมีไหมครับที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะ
อาจจะยังไม่ชัดเจนด้วยป่ะมันก็เลยแบบใครยังไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่าง
ใช่เหมือนคนไม่รู้ด้วยว่า
โอ้
เงี้ย
ไม่กล้าเข้าหาแต่วันนี้พูดไปมาแล้วนะ
ไม่
พี่เคนเหนื่อยแล้วนะ
ไม่ โอ้ ต้องรู้ซะบ้าง
อันนี้เป็นการสั่งสอนให้เป็นบทเรียนเหรอครับ
เป็นบทเรียนยังไง
ต้องรู้ซะบ้าง
เธอไม่ใส่ใจฉันเธอต้องโดนซะบ้าง
เออใช่
คุณมีคู่แข่งแล้วนะตอนนี้ถูกต้องไหม
เออ ถูกต้องค่ะ
เอสก่อนแล้วก่อนหน้านี้พวกพ่อแม่เราพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยน้องเราก็สนิทกับเคนมากอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีโอกาสแบบว่าช่วยเป็นกาวใจอะไรอย่างเงี้ยกันไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เอ
หรือว่าเขารู้ไหม
ไม่เขารู้ค่ะเขารู้ปัญหารู้ทุกอย่างแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเขาก็ได้แต่คอยให้คำปรึกษาอยู่ห่างๆส่วนในเรื่องการตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงต่อจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นในส่วนของหน้าที่เราแล้วก็พี่เขาอะค่ะใช่
เออ คิดว่าอาถรรพ์7 ปีมันเกี่ยวปะ
หนูรู้สึกว่า7 ปีมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งเหมือนแบบรู้ถึงสันดานที่แท้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ย สัปดาห์เลยเหรอ
หมายถึงว่าสันดานที่เขารู้ของเราแล้วก็
อ๋อ
เราคือรู้กันและกันนิสัยกันและกันอะไรเงี้ย
มากกว่านิสัย
มากกว่านิสัยอะค่ะคือเป็นตัวตนที่แบบแท้จริงอะไรเงี้ย
แต่พวกหนูมีความเชื่อกันป่ะหรือว่ายังไงตัวหนูเชื่อไหม
เออไม่เชื่อไม่เชื่อค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เคนบอกแล้วจะฝ่าอาถรรพ์ให้ได้
ต้องลองดูค่ะ
เออ
ต้องลองดู
กำแพงเราจะสูงขึ้นกว่าเดิมไหมอย่างที่เราบอกว่าเรารู้กันมากกว่านิสัยเขาอะ
เออกำแพงไม่สูงค่ะแค่รู้สึกว่าต้องคิดให้ดีแล้วก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นไม่ใช่แบบว่าคบกันแล้วก็ปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลรักษาให้มันดีค่ะ
สำหรับข่าวอักษรย่อมันกระทบกับคู่เราไหมครับที่ก่อนหน้านี้มันมีอักษรย่อมามันก็คนก็ชี้เป้าเป็นคู่เราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีกระทบต่อเรื่องความรักไหม
เออไม่ ไม่ไม่กระทบเลยค่ะไม่มีค่ะ
เออณตอนนี้ยืนยันได้ไหมครับว่าอยากมีแฟนไหม
ถ้า <laughs> ถ้าณตอนนี้ก็รู้สึกว่าขอ เขาเรียกว่าอะไรขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไม่รีบตัดสินใจทำอะไรด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ในการแบบดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่เหงาหรอกครับเพราะมันถึงเขาดาวน์แล้วนะมันต้องมีแฟนไปเขาดาวน์ด้วย
เอ้ย ไม่เหงาไม่เหงาค่ะคือ
สถานะยังโสดใช่ไหมตอนนี้สาวโสด
ใช้ว่าโสด
สาวโสดพร้อม
หรือว่าใช้คำว่ากำกวง
หรือ
รอเธอ
ว่ารอโสดรอเปิด
หรือว่า รอเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เรื่องบ้างเลย
หรือว่าพักใจอยู่ตอนนี้
เออเขาเรียกว่ารักษาใจอยู่ละกันนะคะรักษาใจ
อ่า
ระยะทำใจ
ทำใจระยะทำใจ
เราจะทำใจ
ระยะทำใจ
แต่ว่ายังเห็นภาพเขาในอนาคตอยู่พี่เคน
ถ้าณตอนนี้เหรอคะโอ้ไม่รู้เลยอ่ะมันมัวมัวลางๆไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออย่างที่บอกคือด้วยการที่เราทำอะไรด้วยกันเยอะอย่างงานที่ต้องทำด้วยกันมันก็ต้องเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เห็นเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวซึ่งเราก็แบบ อยากให้เขาได้แต่สิ่งดีๆรักแล้วก็หวังดีเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเขาง้อเราเยอะไหมที่ผ่านมา
เออเขา คือเรียกว่าตั้งแต่เขากลับมาเพิ่งได้คุยกันจริงๆจังๆก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะใช่
แต่ดูเขาเดินหน้ามากเลยนะขนาดพี่สื่อเขายังฝากกันแบบ
เออฝากไว้ให้ช่วย
เขาบอกว่าฝากบอกเอสด้วยนะคะฝากหัวใจไว้ให้
เขาน่าจะเห็นตั้งแต่สัมภาษณ์ที่แล้ว
เออ
เราเอาจริงแน่นอน
โอ้ใช่ค่ะ
นะถ้าเกิดใจอ่อนเมื่อไหร่ก็บอกกันเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ